คนที่ฝันใหญ่จะสำเร็จเร็วกว่าคนที่ฝันเล็ก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่มีความฝันเลยนะ มีอยู่ไลฟ์หนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งพิมพ์ขึ้นมาว่าไม่กล้าฝัน ถ้าไม่กล้าฝันนี่ตายแน่ ชีวิตเป็นของใคร ใครใช้ชีวิตแทนคุณ การไม่กล้าฝันเป็นบาปอันมหันต์อย่างหนึ่งในชีวิต เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดในโลกใบนี้นอกเสียจากมนุษย์ที่สามารถมีความฝันได้ ที่สามารถมีแรงปรารถนา มีจินตนาการได้ สัตว์โลกอื่นๆมิสามารถที่จะมีความฝันอย่างมนุษย์ได้ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเผ่าพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้ ที่สามารถใช้จินตนาการในการสร้างชีวิตได้ ดังนั้นแล้วฝันเล็กหรือฝันใหญ่ คุณใช้เวลาในชีวิตสร้างฝันนั้นให้เป็นจริงเท่ากัน และที่เหนือไปกว่านั้นคือ ฝันใหญ่เหนื่อยเท่าฝันเล็ก ฝันใหญ่ไม่เคยมีใครเจ็บ แต่ฝันเล็กแม่งเจ็บทั้งตระกูล